เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกุยช่ายทอดหนึ่งในของโปรดเราเลย ซื้อกินอย่างบ่อย แต่วันนี้จะมาทำกินเองที่สำคัญน้ำจิ้มอร่อยมาก ก่อนอื่นก็มาเตรียมกุยช่ายกัน ให้เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วพักให้แห้งก่อนนะครับ แล้วเอามาตัดโคน จากนั้นหั่นเป็นท่อนเล็ก ๆ แบบนี้ ต่อไปมาปรุงรสกัน ใส่น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา พริกไทยป่นตามชอบ และสุดท้ายน้ำมันรำข้าว สาม ช้อนโต๊ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้เราจะต้องนวดให้ใบกุยช่ายเขานิ่มลงด้วยนะครับ พอเขาเริ่มนิ่มลงปุ๊บเราก็บีบน้ำออกมาอย่างนี้เลย อ่ะ ต่อไปพอใบกุ้ยช่ายเราเริ่มนิ่มแล้วก็ให้เตรียมแป้ง แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม ผสมกับแป้งมัน แปดสิบ กรัม และแป้งข้าวเหนียว สิบ กรัม ทีนี้ก็ใส่น้ำลงไป สองร้อย มิลลิลิตร จากนั้นก็คนจนกว่าแป้งจะละลายไม่เป็นเม็ดนะครับ พอแป้งละลายดีแล้วก็ใส่กุ้ยช่ายลงไปทั้งหมดเลยครับ เอาล่ะทีนี้เราก็จะเอากุ้ยช่ายไปกวนด้วยไฟเบา ให้เรากวนไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือจนกว่าแป้งเขาจะเหนียวแบบเกือบสุกอะครับ แบบนี้แป้งเริ่มสุกแล้วครับ ให้เรากวนไปเรื่อยๆเลยนะ ห้ามหยุดมือเด็ดขาด ตอนนี้แป้งเหนียวทั่วหมดแล้ว เราก็จะเอาขึ้นใส่ภาชนะต่อไป ก่อนจะเอากุ้ยช่ายใส่ภาชนะก็อย่าลืมหาอะไรมารองด้วยนะครับ ของเราก็จะใช้เป็นใบตองเพราะว่ามันหาง่ายมาก แล้วก็อย่าลืมทาน้ำมันที่ใบตองกับขอบของภาชนะด้วย ตอนที่เราเอาไปนึ่งเสร็จแล้วอ่ะมันจะได้แกะออกง่ายๆนะครับ ความหนาของกุ้ยช่ายก็ประมาณหนึ่งข้อนิ้วนะครับ อย่าหนามาก ไม่งั้นจะใช้เวลานึ่งให้สุกนานมาก พอได้ความหนาที่ต้องการแล้วก็ทาน้ำมันลงไปให้ทั่วเลยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปตั้งน้ำให้เดือดเลยนะ แล้วปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อน แล้วนึ่งเป็นเวลา สิบห้า นาที พอนึ่งครบเวลาแล้วมาเช็คความสุกกัน ให้ใช้ไม้จิ้มฟันไม้ลูกชิ้นหรือส้อมก็ได้จิ้มลงไป ถ้าไม่มีเนื้อแป้งติดขึ้นมาก็แปลว่าสุก ถ้าไม่สุกให้นึ่งต่อจนกว่าจะสุกเด้อ จากนั้นก็พักไว้ให้เย็น ระหว่างรอก็มาทำน้ำจิ้มกัน ให้นำพริกจินดาแดงกับกระเทียมมาโขลกให้ละเอียด ปริมาณความเผ็ดก็ตามชอบได้เลยนะครับ พอละเอียดดีแล้วก็ตักลงหม้อได้เลย ทีนี้ก็ใส่น้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำส้มสายชูหมัก ห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม ซอสปรุงรส สาม ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน หนึ่ง ช้อนชา เกลือลงไป หนึ่ง ช้อนชา จากนั้นก็เคี่ยวส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ น้ำจิ้มของเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะเอาขึ้นพักให้เย็นเลย พอเย็นตัวแล้วเขาจะมีความหนืดขึ้นมาอีกนะ ทีนี้กลับมาที่กุ้ยช่ายของเราที่เย็นตัวแล้ว เอาออกจากพิมพ์ได้เลยครับ ก่อนจะตัดขนมกุ้ยช่าย ให้เอาน้ำมันทามีดให้ทั่วๆด้วยนะ จะได้ตัดง่ายๆเด้อ ทีนี้ก็ตัดขนาดตามต้องการได้เลย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทอด ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วปรับเป็นไฟกลาง ก่อนจะทอดทุกครั้งให้คลุกแป้งให้ทั่วด้วยนะครับ ทีนี้ก็ทอดให้กรอบตามชอบเลยนะครับ พอได้ความกรอบที่ต้องการแล้วก็เอาขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันได้เลย เสร็จแล้วครับ ขนมกุ้ยช่ายทอดของเรา กรอบนอกนุ่มใน แนะนำว่าให้กินตอนร้อนๆอร่อยมากๆ